สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่กับรายการอีสานบ้านเฮานะครับ วันนี้นะครับพวกเราก็จะพาไปที่จังหวัดบึงกาฬดินแดนมหัศจรรย์ ซึ่งจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่หลากหลายมากเลยนะครับ ไปกันเลยไหม
ไปกัน เอาถ่ายน้ำแน่
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ถ้ำนาคาจังหวัดบึงกาฬนะคะ จังหวัดบึงกาฬเป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนบนของภาคอีสานค่ะ โดยแยกจากจังหวัดหนองคายเป็นอำเภอบึงกาฬ อำเภอเซกา อำเภอบึงโขงหลง อำเภอโซ่พิสัย อำเภออำเภอบุ่งค่า และอำเภอศรีวิไลค่ะ ซึ่งแยกออกจากการปกครองของจังหวัดหนองคายค่ะ เราไปรับชมกันได้เลยค่ะ
Took the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine.
ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์เต่าหรือประตูเต่านะคะ
จับได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะตรงนี้
อันนี้คือหัว
ค่ะทั้งหมดจะมี สิบสอง จุด A ถึง L นะคะ
A ถึง L
เพิ่งเอนะทุกคน
เราเพิ่ง A นะคะเราเพิ่งถึงขั้นแรกค่ะ
ตรงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ
เราเพิ่งถึงจุดแรก
เพิ่งถึงจุดแรกนะคะ
ไปกันต่อ
Doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out.
ตรงนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆหงอนพญานาคนะคะ
โอ้
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell
มีให้เราด้วยเขามีคือ
ส่วนตรงนี้นะคะจะเขาจะเรียกว่าเสียงบริวารค่ะจะมีลักษณะคล้ายๆ
อ๋อ
I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect.
เสียง
ตอนนี้นะครับ เราก็ถึงจุด G นะทุกคน เกือบครึ่งแล้ว
ตรงนี้นะคะจะเป็นหินหัวเห็ดนะคะ จะเป็นจุดไฮไลท์ในการถ่ายรูปของ
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ไฮไลท์เลยใช่ไหมครับ
ใช่
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for.
ตอนนี้เราก็ถึงหน้าจุด K แล้วนะคะ
ใช่
ได้กี่ตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy.
ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสิ้นสุด จุดยอดที่สุด จุด L แล้วนะคะ
โอเค
ตอนนี้เรากำลังรอจับบัตรคิวเข้าถ้ำนะคะ
โอเค
ไปกันต่อ
หนึ่งวันของการเป็นไกด์เนี่ย ผมอยากรู้ว่าทำอะไรบ้าง
ก็ถ้าเป็นวันปกตินะคะ เราต้องมารันคิวค่ะ
รันคิว
บางวันก็จะไม่ได้ขึ้นเลย
อ๋อมีด้วยเหรอครับไม่ได้ขึ้น
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์นี้ก็คือ เราต้องรันคิวไว้ไกด์มีประมาณ สามร้อย คน สี่ร้อย คน
เวลาปิดเปิดของถ้ำนาคากี่โมงเหรอคะ
เวลาเปิดจะประมาณหกโมงค่ะ เวลาปิดปิดห้ามขึ้นคือบ่ายสองค่ะ
บ่ายสอง
อ๋อเพราะว่ามันมีลงด้วยไง มันไม่ได้ไม่ใช่แค่ขึ้นอย่างเดียวไง ไกด์หนึ่งคนเนี่ยครับ ขึ้นได้กี่รอบ
เอ่อถ้าถ้าประมาณนะคะ ก็จะได้หนึ่งรอบค่ะส่วนมาก
หนึ่งวันหนึ่งรอบ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเอ่อบางกลุ่มบางคณะมันก็แบบแรงแรงต่างกันก็คืออาจจะพักเยอะบ้าง
อ๋อ มันก็ไม่เหมือนเราเนาะขึ้นขึ้นรวดเดียวขึ้น
บางกลุ่มอาจจะเร็ว ใช่
แต่ส่วนใหญ่ก็หนึ่งละกัน
ใช่
ตีเป็นหนึ่งนะครับ โอเค
เรากำลังจะลงถ้ำนาคานะคะ ต่อคิวค่ะ แถวยาวมากเลย
เขาบอกว่าห้ามสัมผัสหินนะ
ห้ามสัมผัสหิน
ห้ามสัมผัสเลยนะ
ประวัตินะคะมันจะเป็นเอ่อมันจะเป็นเรื่องความรักของเจ้าฟ้าเจ้าชายฟ้ารุ่งกับเอ่อเจ้าเจ้าหญิงนาคลินธานีนะคะ
เจ้าชายฟ้าลุ่ง
ใช่ค่ะ ก็คือเขาเนี่ยมีความสัมพันธ์รักกันแล้วทีเนี้ยเอ่อเขาเขาอยู่กินกันแบบนานมากแล้วเขาไม่มีเอ่อลูกหลานให้กับคนอื่น
อ๋อ
แล้วทีเนี้ยเจ้าหญิงนาคลินธานีค่ะ ก็คือเขาอยู่นานๆไปมนต์เขาก็เริ่มเสื่อมเพราะว่าเขากลายมาเป็นมนุษย์นะคะ
อ๋อ
แล้วทีนี้ชาวบ้านเขารู้ค่ะเขาก็เลยขับไล่
ไล่
ขับไล่เขากลับเมืองบาดาลไปพญานาคราชเลยขึ้นมาทวงเอ่อสมบัติจากปู่อือลือค่ะที่ให้ตอนสมรสกับเอ่อเจ้าชายฟ้ารุ่งแต่ทีเนี้ยเจ้าเอ่อปู่อือลือค่ะเขาเอาสมบัตินั้นนะไปไปสร้างเอ่อสร้างเมืองสร้างอย่างอื่นเรียบร้อยแล้วอะค่ะเขาก็เลยไม่มีคืนพญานาคราชก็เลยโมโหก็เลยนำเอ่อบริวารของท่านมาถล่มเมืองและก็พระนครค่ะ
อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นบึงโขงหลง ส่วนปู่อือลือเนี่ยจะไม่ได้เสียไปกับเอ่อที่ที่ทำลายเมืองค่ะ เขาจะโดนจับตัวไปถูกสาปเป็นพญานาคค่ะ
อ๋อเฝ้าถ้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาจะตัดเอ่อเสียงเก้าเสียนแล้วก็กระจายไปทุกทิศทุก
อ๋อ ปกปักคุ้มครองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจนจนกว่าอ่าจะเกิดเมืองใหม่อย่างเช่นบึงกาฬนะคะ เกิดมามันก็คำสาปก็หาย
อ๋อ
อ๋อ ตรงนี้
อยู่กันเลยนะคะ
อ้าว
นะคะก็เป็นหัวใจนาคา
หัวใจนาคาเหรอคะ
จะเป็นหัวใจนาคาค่ะจะขอเรื่องสุขภาพ
ขอเรื่องสุขภาพ ขอตรงนี้ได้ไหมคะ ขอเรื่องสุขภาพ
ในภายในถ้ำก็จะหมดแค่นี้ค่ะ
อ๋อ
จุดต่อไป
อันนี้คืออะไรคะ
ตอนนี้จะเป็นเอ่อพระนาคปก
พระนาคปก
พระนาคปก
ไปไหว้ไหมคะอยากไหว้
ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรใช่ไหมโอเค
เดี๋ยวขึ้นเลยก็ได้ครับ
เราไปเลยได้ไหมคะ
ได้
โอเคค่ะ เราจะเอ่อไปเจดีย์นะคะ ออกจากถ้ำไปยอดเจดีย์ค่ะ
จุดต่อไปนะคะ เราจะไปเจดีย์ค่ะ จะเป็นเจดีย์หลวงปู่เสา แล้วก็จะเป็นเจดีย์หลวงปู่วังนะคะ
อ๋อ
Took the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know.
ครับตอนนี้ก็ลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องไกด์ก่อนนะครับขอบคุณครับ อ่าใครอยากมานะครับ แนะนำได้ครับ ดีมาก อัธยาศัยดี เราไปที่ต่อไปกันเลย
Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หาดคำสมบูรณ์นะคะ เราจะมาเล่นเครื่องเล่นกัน บานาน่าโบ๊ทเครื่องละ สามร้อย บาทนะคะ โซฟาเครื่องละ สามร้อย เชิญรับชมรับฟังความสนุกในการเล่นเครื่องเล่นของพวกเราค่ะ ไปเลย
พร้อมแล้วพร้อมแล้วโอ้ยคนละขับคนละขับ เนี่ยค่ะตอนนี้เราก็กำลังเล่นเครื่องเล่นอยู่
The next day.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับ พวกเราก็อยู่ที่พักและกำลังจะออกไปหินสามวาฬ
และภูทอกค่ะ
ก็ไปดูกันเลยครับ
ไปกันเลย
Took the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess Ooh, yeah.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับหินสามวาฬนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หินของพ่อค่ะ ส่วนนั่นเป็นหินของแม่ และนั่นคือหินของลูกค่ะ หินของลูกนะคะเขาไม่เปิดให้ให้เข้าค่ะ เขาเปิดให้เข้าแค่หินของพ่อและแม่นะคะ หินสามวาฬนะคะ ว่ากันว่ามีอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านปีมาก่อนแล้ว ลักษณะเป็นก้อนหินขนาดมหึมา เรียงกันสามก้อน มองไกลหรือมองจากภาพถ่ายทางอากาศมีรูปร่างคล้ายปลาวาฬ พ่อแม่และลูกกำลังว่ายน้ำอยู่ค่ะ
วิลสัน
Now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah.
ค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่หินหัวช้างกันแล้วนะคะ รูปร่างคล้ายช้างมากเลยค่ะ มีงาด้วย แล้วก็มีตาค่ะ
ครับ และนี่ก็เป็นความเชื่อของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เอาไม้มาค้ำจุนไว้นะครับ เพื่อจะค้ำจุนชีวิตและร่างกายของเราให้อายุมั่นขวัญยืนครับ
Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy.
และนี่ก็คือประตูภูสิงห์นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะครับสำหรับอุทยานภูสิงห์นะครับ
And I ain't perfect. Took the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine.
ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดภูทอกนะครับผมก็จะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดินเหมือนเดิม แต่ว่าอันนี้น่าจะเดินสะดวกกว่าถ้ำนาคาแน่นอนครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปชมกันครับ ตอนนี้เราก็ถึงทางขึ้นแล้วนะครับ ตามมาครับ
I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
Take the highs with the lows. I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I. Now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems.
โอ้ ได้แค่นี้ห้ามมากกว่านี้ อันตราย ถ้าต่อได้สูงยิ่งสูงมากความสำเร็จจะยิ่งสูงไงจะได้เป็นจริงไงเพราะมันยิ่งยากยิ่งชัน
Faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect. And I ain't perfect.
บึงกาฬนะครับ โอไฮโอโกไซมา ถ้าฐานดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งไง
เออ ดูแลค่ะ
ฐานหญิงอะไรมีผัวเปล่า
ผัวไม่มีผัว
ยอดก็ยอดก็มีเมีย
เรียวๆ
สวัสดีค่ะ เอาไว้ เอาเดี๋ยวไป
ซ้ำ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้
And I ain't perfect.